มาแล้วครับ มนจัดแล้ว บ่ต้องฮับปิดไปเรื่อยๆ น้าวไว้ ดึงไว้ เดี๋ยวมันก็ดิ้นขึ้นมา ไปเรื่อยครับ
บ่ขึ้นว่ะ
เออ ใจเย็น เดี๋ยวมันก็ดิ้นขึ้น เอาขึ้นเป็นบ่ ให้เอาขึ้นให้บ่ เอา ดึงไว้ เออ ดึงไว้ ดึงไว้ เดี๋ยวมันก็สะบัดขึ้น ปลามันคุด เอาแล้วครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
นั่นล่ะ
เออ ไปนั่นนะ ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ เออ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว อัดขึ้น อัดขึ้น เออ อัดขึ้นมา อัดขึ้นมา ใจเย็นนะ เดี๋ยวจะขาด เออ ธรรมดา เออ นั่นนะ อัดขึ้นมา รถบ่ขาดอะ เบรกว่านอยู่ อัดขึ้นมา เรื่อยๆ มาแล้ว มาแล้ว เรื่อยๆ เออ อัดขึ้นมา หมุนอัดขึ้นมา นั่นแหละ นั่นแหละครับ มือใหม่ครับ จัดแล้วครับ ตัวแรกประเดิมตัวใหญ่ด้วยครับ ดูแอคชั่นคันครับ โอ้โห ออกเต็มที่ครับ แอคชั่นคัน อันนั้นมนจัดมาแล้ว เออ นั่นละ อัดขึ้นมา นี่ละ มากระจับก็ต้องทำแบบนี้ละ เออ ลากขึ้นมา มาเรื่อยๆ ลากขึ้นมา มาแล้วครับ
โอ้ย บ่ใหญ่อะ เอ้า
หลุด โอ้โห ตายแล้วครับ หลุดครับ วัดซ้ำทั้งสองเฮีย สามเฮียเลย อื้อหือ
หลุดเลยวะ
หลุดครับ บุญไม่ถึงครับ ฟาวครับ อันนี้จบเลยครับ